สวัสดีครับที่ช่องนโดขับรถบัสระเพิด Official สวัสดีพี่น้อง
เอ๊ะลุงเอ๊ะ
มองคนท้ายดูก็ได้
เนี่ย ไก่ห่านพูดเว้ย ไก่ห่านพูดเว้ย
พูดพูดมึงตีนมุนไปเลยนะ
ไก่พูดผู้สาวมันเดี๋ยวบ่เห็น
ฮะ ผู้สาวเลี้ยวไปเห็น
มองได้ถึงพอดีหัวหน้า
แต่ตรงนี้ปูไม่ได้จ้ะ ไม่ได้จ้ะ แต่ตีนนั้นได้เยอะนะนะ หรือเจ้าจะเอากลางๆก็ได้เนี่ยมองรถล่อรถเลื่อรถจะเอาไปเบิ้ลรถเนี่ย เออ นี่ละจะได้เห็นแน่นั่นละเอาเจ้ามองนารถรถนะมองล่อรถก็ได้ แล้วก็มีเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นครับพี่น้อง มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพื่อ เอาหน้าเวที
อาจารย์แม่สิมาตะเวนเด้อ
โอ้ยไม่ต้องแม่ตากแดดน้ำกันนี่ละ เออหนารถแล้วแม่หนารถรถ นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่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 มองนึงนี่ แม่บัวหันไล่ขวางรถเออเอาคนเดียวสิบมองตัว อันนี้ก็พอดีแล้วแม่
พอดีละแม่สินั่งนี่ละ
โอ้ยนี่นี่คือบ่หายังงุ้มบุได้มานี่
หาสารมาแล้วปูอีดอก
ไป เอาเสือกฟางมาเบิด
พอดีบ่ห้องตัวไฟ
พอดีอยู่
แม่นบ่ ไอ้เพิ่นมาเวทีหน่อยมาอีกสิมาฮอด
แม่นมาฮอดฮอดเส้นนี้
ฮอดเส้นนี้
เส้นเหลืองเส้นนี้
พอดีบ่
ฮอดเส้นนี้ปึ๊บเป็นบ่เวทีฮอดเส้นนี้ แล้วคนจะย่างมานี่แล้วจะเหยียบหัวเจ้า
สาดนี่คือต้องเอาออกเพิ่นสิย่าง
เออบ่เป็นหยังบ่อันแล้วแต่เจ้าเจ้าไม่เขาเจ้าย่างก็ได้
แอนมันแอน
เอ้ยบ่แม่แม่ไว้นี่แล้วก่อน เนี่ยแต่ผมพูดว่าตรงเนี้ยดีที่สุดเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยดีที่สุด แม่นดีไหมแม่
ข้างหน้าตายใช่
เออนั่นนั่นนั่นตรงนั้นนะเออ อันนี้กับคนยางยาง เจ้าบ่ยางเจ้ากับปิดไปรถ
มันบ่ได้อีแม่
อะไรอยู่แม่พูดพูดให้เขาเจ้ายางเหยียบ
เอาไว้คนยางหมู่เวทีเขาบอก
บ่แม่นอันยางได้
หาตัวผู้เฒ่าเจ้าบาปเด้อ
อ่ะลูกกะวีแล้ว แม่แม่
จ้า
ปูมึงตีนนี่นี่นี่ความยาวเลยนี่นี่มึงล้อรถนี่ นี่ล้อรถนี่พอดีเลย
จ้า
บาปคนแก่อีกแล้วฮะ เขาเจ้าให้ผมเขาเจ้าจ้างผมผมได้พอดีเป๊ะเลยมึงตีนไม่ทะเลาะกับใคร
เวทีมันถึงใส่ครับ
ฮะ จ๋า
กองไปถามเลยเด้อนี่ของเห็นว่าของหนูหน่อยหนูเสียอ่อนไงมาทับอยู่
ข้อหนามันถึงใส่พี่ดน
นะ
ข้อหนามันถึงใส่
พ่อนาอยู่นี่ ปอหน้าอยู่นี่ เออของกูได้นะของกูได้นะเอาไว้กลางๆเดียวไว้กลางๆอย่าติดแม่นี่นี่ไว้ตรงนี้ไหม อีลาเออหาสารปูอีกนี่เออไว้กลางนี่ บอกก็บอกเขาเจ้าที่ อีลาเอาเกลือพอดไว้แล้วอีหยางก็ย่างไปเด้อ นี่เอาเอาเอาไว้กลางๆลานี่ เอาไว้กลางๆ เออไว้กลางเอาหินพับไว้ เออเดี๋ยวอาจจะบอกเขาว่ามีจองแล้วสัน
ลงเฟซให้แม่ ใครไว้ใครไว้ ขากันนอนมัน สาด
ไปยังแม่
เสาหอง
กันมาปูสารแย่งขากัน
ขากัน
มีอยู่บ่
แย่งทีกัน
กระจังสี่เราจะเจ้าเห็นนี่แล้วพอ
นี่แหละมันสิตอนนี้แหละ
เฮ้ยแม่ตีไม่ได้เด้ผมบันทึกไว้แล้วเด้ แม่จะตีกันไม่ได้
ไม่นักเลงเล่น
ทางนี้ปูไว้รับรองเสียเนี่ย
นั่น
เสีย
ข่อยมีวิดีโอเนี่ยเจ้า เจ้าอย่าเห็น
ผู้ใดมีประสบการณ์ในการวางบ้านแผนน่ะเวทีเนี่ยมันหอดใส่มันหอดใส่เบ้าอย่างนั้นเออเบ้าเบ้าน้ำโตกันนะเอาบอกแม่ปูใส่บัดนี้เอา
ตายอีกแล้ว ฮ้อนแล้วนะแม่เอ้ยฮ้อนแล้ว แม่แม่จะมักแบบใดก็ยังบ่รู้
หน้าเวทีนั่นล่ะแต่ว่าว่าว่าได้เงียนพระบันไดนะไปไหนมองนี่มัน
ไว้แงทางไหนนี่แม่เอาเอาไว้แง
มันปูได้บ่เนี่ยมันปูได้บ่เสีย
แม่จะมักมาข้างไหนมา เอาง่ายว่าล้อรถออกแม่ปูเลย
นั่นแหละเสาเสาใหญ่
อ่าเอามงล้อรถนะนะเป๊ะ
ย่ำใดล่ะ
ไม่มีเดินเหยียบหัวมองเห็นชัด จ้ะ จบ ให้แม่มากกับแม่กับมองละลามองละล้อรถนะ
จะขอเวทีกัน
ปาดมัน หาได้ครับ ได้อยู่แต่แงนเด้อ โอ้บ่มีหยังดอก พ่อนี่แม่ พ่อนี่ครับ เอาฝ่ามาเด้อครับเด้อฝ่ามาเด้อมาก่อนนั่งหนามาซะเอาแม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเขาล่มเขาล่มไป พาลูกเต้าเขาล่มไป
เวทีมาฮอดพี่บ่
อ่ะ
เวทีมาฮอดพี่บ่ มาฮอดฟังซื้อไหนเวทีอะ
โอ้ข่อยก็ไม่อยากบอกแม่เว้ยเดี๋ยวก็จะว่าจังซั่นนี่ปูรถ ปูแล้วก็ได้เอาออกคือเก่า แม่นแม่ครับ แม่ แม่ ไปที่เหยียบ แม่ ไปที่เหยียบ ผมไม่ได้หวงนะ แม่ ปลายเวทีถึงนี่ ปลาย แม่เขายังเห็นทั้งหมดแล้วแม่ แม่นี่ปลายฮอดพีครับปลายปลายมัน แมน เออนี่นี่นี่กำลังมันเออนี่ตัวแม่คนนี้นี่ อันทีก็เจ้าเด้อแม่เสือเหลืองเรียกมึงอยู่ผู้ใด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  แม่ขยับไปนี่เด้อแม่เด้อ เขาเจ้า ให้แนมเบิ่งให้เขา มาแล้วเจ้าของที มาแล้ว พอขยับไปหุ่นแม่ แม่ขยับอีกเด้อของเจ้า
เจ้าคือบอกว่าเวทีฮอดเส้นนั่น
ฮอนี่ฮอเส้นนี่เธออยู่นี่ก็ดีแล้วนี่นี่พอดีแล้ว
อ๋อหมายถึง
เสื้อไอ้นี่
ตรงกลางมันนี่
แม่มันจะมีปลายยื่นมานี่ เธอมีศาสตร์น้อยเกินไปแล้วก็เขาจะทับ
เอาเจ้าก็ทายไปตัว
ทายบ่ได้ดอกเดี๋ยวให้ยืมศาสตร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว
เอาสารมายืมแม่สนะ
กั้งห้องใหม่ กั้งห้องใหม่ก่อน
เอายกขึ้นแม่
ไม่ได้มามาถ่ายรูปคนนี้
พ่อใหญ่เจ้าหันหน้าขึ้นมามอง
คักมากแน่เนาะจะมามานั่งตากแดดเฮาก็ได้
พ่อใหญ่เจ้าหันหน้าขึ้นมามอง
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมีด้วยครับเจอคลิปหน้าครับเอาปิดคลิปไปนะปิดคลิปไปนะ ปิดคลิปไปนะ
หน่อยค่ะ
ปิดเอาพี่โล
ยิ้มหน่อยค่ะ
อาเจอกันคืนนี้ค่ะ
ค่ะสอง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ